อ่ะอาหารนะคะ เดี๋ยวเราเตรียมแล้วนะคะ เดี๋ยวก็เดี๋ยว เอา wheatgrass ที่เราเตรียมไว้นะคะ ผสมให้เขานะคะ เทไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราคลุก เดี๋ยวเราคลุกนะคะ เดี๋ยวเราคลุกให้เข้ากันนะคะ มานี้นะคะ คลุกให้เข้ากันเลย อันนี้คือให้เขากินแบบทางอ้อมเลยนะคะ ก็คือคลุกให้เข้ากันนะคะ ให้ถูๆเฉลี่ยกันนะคะ โอเค หลังจากนั้นนะคะ เราก็เอา เรามีปลาชิงช้างนะคะ ให้เขากินนิดหน่อยนะคะ อ่า คลุกให้เข้ากันเหมือนกันนะคะ อ่า เดี๋ยวเราตักให้เขาทานแล้วดูนะคะ ว่าเขาจะทานไหมนะคะ จากที่ตัวเมื่อกี้ชื่อโอนตินเขาจะไม่ทานนะคะ เขาจะไม่ทานทั้งใบนะคะ อืม แล้วก็ผสมอาหารแบบนี้ให้เขานะคะ เดี๋ยวเราดูกันว่าเขาจะทานไหมนะ อ่ะ มาดูนะคะว่าเขาทานไหมเอ่ย เนี่ยค่ะ เห็นไหมเราส่งผสม wheatgrass เข้าไปนะคะทาน ส่วนตัวนี้เขาทานอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเราผสมไปด้วยไหนๆก็ทานพร้อมกันแล้วนะคะ เนี่ยอ่าผสม wheatgrass นะ เนี่ยกินเก่งเหลือเกินนะคะผสม wheatgrass นะคะ นี่ค่ะ หากสัตว์เลี้ยงตัวไหนที่ไม่ทานทั้งใบนะคะ ก็ตัดผสมอาหารทานได้นะคะ หรือว่าสกัดน้ำทานแทนได้นะคะ ผสมอาหารได้เหมือนกันทั้งคู่นะคะ เพื่อสุขภาพสัตว์เลี้ยงของตัวเองนะคะ ก็ดูแลเขานิดนึงนะคะ